เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
ฟันเนี่ยสะอาดชัวร์แต่ส่วนอื่นอาจดูแลไม่ทั่วถึง
ใช่แบคทีเรียตกค้างอาจสร้างปัญหา ต้องลิสเตอรีนโททอลแคร์ซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปาก เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ลิสเตอรีน
ถ้าเปิดใจให้สี 2 in 1 แต่แรก ก็คงไม่ต้องรองพื้น ไม่ต้องเจอสีพัง เจ้าของบ้านก็เครียดจน ใช้สีเบเยอร์ 2 in 1 แต่แรก มีรองพื้นในตัวป๋องเดียวสวยจบ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บมีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟันอีกแล้ว
ใช้นี่คอลเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% กินจัดเต็มแบบ joy ๆบอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บในช่องปาก
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple
มอยแบบใหม่ ชุ่มชื้นแต่ไม่มันเยิ้ม ให้ผิวเนียนนุ่มแบบโมจิ ใหม่ Garnier Dry Touch Cream ให้ผิวนุ่ม เด้ง ดูเนียนใส แต่ไม่มันเยิ้ม ต้องครีมโมจิ Garnier Dry Touch Cream มีแบบซองด้วยนะ
พ่อเธอปะ ไปพ่อ ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณ2ช่วยป้องกันฟันผุ
ในแบรนด์ทุกขวด มีคาโนซีน ซึ่งเป็นไดเปปไทด์เพราะที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ แบรนด์มีคาโนซีน ลองเลย
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน